สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Yandere Demo นะคะ วันนี้ปอจะมาเล่นภาคของเรียวบะนะคะ ก็คือ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะจ๊ะ มาจากเฮ้ย ไหนๆเขาก็อัปเดตแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาแต่งตัวเล่นนิดนึงนะคะ ในเมื่อผ้าของยันจังเนี่ยยังไม่สามารถแต่งตัวได้ใช่ไหมคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถที่จะแต่งตัวนะคะ คนในโรงเรียนของเรียวบะเนี่ยให้เหมือนกับในภาคของยันจังก็ได้นะคะ เออ เป็นไง ดีปะโคตรดีเลยนะ มาเดี๋ยวฉันจะมาแต่งรุ่นพี่นะคะ เอาฮาแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะ มา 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 อยากรู้ว่ารุ่นพี่นะคะ จะแต่งได้ฮาขนาดไหนกันเชียวนะจ๊ะ คือเราเนี่ยจะให้รุ่นพี่นะคะ ใส่ผมทรงไหนก็ได้นะคะ ทุกคนนี่ โอ้ยดูดิหุยมีหลายทรงเลยนะ ว้ายตายแล้ว รุ่นพี่ไปทำอะไรมาคะเนี่ย <laughs> จะบ้าหรอ รุ่นพี่ของเรานะคะ คือหล่อที่สุดแล้วนะคะ อุ้ยว้าว ทรงนี้นะคะ โคตรแบบว่า เอฟ โฟร์ เลยนะ เออ ไหนใครที่เกิดทัน เอฟ โฟร์ บ้างคะ เฮ้ย นี่มันนักเลงนี่หว่า หรือว่าเราเนี่ยจะให้นักเลงนะคะ เป็นรุ่นพี่ของเราดีไหมล่ะ เอ้ย ก็น่าสนใจ เฮ้ย อันนี้คือเป็นการปรับสีผิวนะคะ อยากให้รุ่นพี่ของเราเนี่ยขาวแค่ไหนก็ปรับไปได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือสีผมจ้า ว้าว สีเขียวกันเลยไหมล่ะ อันนี้คือเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็สี เอ่อ น้ำเงินนะคะ สีม่วง โอ้โห คือแบบมีทุกสีเลยนะคะ แต่ปอว่านะ สีเขียวแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> ก็บอกแล้วไงว่าวันนี้คือมันเล่นเอาฮานะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็คือให้ผู้ชายเนี่ยใส่แว่นตรงแว่นตาอะไรคือได้หมดเลยนะ แต่ว่าเราจะให้เขานะคะ ใส่แว่นตาดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยตายแล้ว รุ่นพี่ของฉันคือเปลี่ยนไปนะคะเนี่ย งั้นเอาเป็นไม่ใส่แล้วกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นท่ายืนค่ะทุกคน โอ้ยวันนี้คือรุ่นพี่อะไม่หล่อเลยนะคะเนี่ย ไม่หล่อแต่ร้อนแรงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะให้เขานะคะ ยืนเป็นท่านี้แล้วกันนะ โอ้โห มีอะไรนะ ปลอกคอด้วยนะคะ แล้วก็ผ้าพันคอนะคะ เฮ้ย มีหนวดด้วยทุกคน หนวดสีส้ม เฮ้ย แล้วก็หูฟัง เฮ้ย หูฟังก็เท่นะ แต่ว่าข้างหลังเนี่ย มันแอบบักนิดนึงนะคะทุกคน เฮ้ย อะไรอะ ว้าย จอบปงจอบปากด้วยนะดูดิเซ็กซี่ไหมคะผู้ชายจอบปากนะคะเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะคะว่าเราเนี่ยแต่งให้หนามหัวใจเนี่ยเป็นคนอื่นได้ด้วยอะว้าวเอาดีแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะแปลงโฉมหนามหัวใจคนนี้นะคะให้กลายเป็นโอซานะล่ะปอว่ามันต้องได้ค่ะโอ้โหดูสิเดี๋ยวปอจะมาหาทรงผมนะคะที่เป็นโอซานะเนาะคาดว่าเดี๋ยวก็น่าจะเจอแล้วล่ะไรบาลูก็มาเป็นไงเฮ้ยน่าสนใจนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะให้ไรบาลุนะคะมาเป็นหนามหัวใจของเลียวบะล่ะคะโอ้โห ท่าทางเนี่ยจะเดือดน่าดูเลยนะคะอ๋อต้องกด control ไปเรื่อยๆนะคะอุ้ยทุกคนมาอันนี้คือกำลังโหลดตัวละครเกมอยู่นะคะที่ปอเนี่ยได้แต่งไปเมื่อกี้นี้เนาะเป็นไงโอ้โหอย่างเทพอะมา วันที่สามนะคะ อุ้ยตื่นเต้นอะเราจะได้เห็นภาพที่ไลบาลุนะคะกำลัง กุ๊กกิ๊กกับรุ่นพี่อยู่นะคะแล้วคือรุ่นพี่เนี่ยบอกเลยนะคะว่าโอ้ยถูกแปลงโฉมทั้งหัวเลยนะคะถึงโรงเรียนแล้วค่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาดีนี่เว้ยทุกคนมันได้ผลนะนี่แหละคือความสนุกของการอัปเดตรอบนี้นะคะคือแบบว่า love เลยอะดูดิรุ่นพี่คะทำไมรุ่นพี่ถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ล่ะคะก็คือกลายเป็นนักเลงหัวโจกไปแล้วนะคะแล้วก็แถมย้อมผมสีเขียวด้วยนะแล้วก็จอบปากด้วยนะส่วนไลบาลูนะคะก็มาแย่งผู้ชายไปจากเราค่ะนางนี่เนี่ยนะเดี๋ยวมันจะต้องเจอดีนะคะทุกคน อืมฉันเกรงว่าเธอเนี่ยนะจะคิดผิดแล้วล่ะอุ้ยทำไมนักเลงชุดนี้นะคะมันแบบว่าเหมือนฝาแฝดกันเลยล่ะคือแต่ละคนนะคะแตกต่างกันแค่สีดวงตาเท่านั้นนะคะเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าปอเนี่ยแต่งให้แก๊งนักเลงนะคะเป็นคนอื่นล่ะเอ้ยมันก็น่าสนใจอยู่นะแต่ว่ามันคงจะดีนะคะถ้าเกิดว่าเราสามารถเปลี่ยนเพศได้นะคะก็คือว่าจากผู้ชายเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปเป็นผู้หญิงได้อะเนาะเออเอาล่ะสวัสดีจ้าเธอคงจะเป็นภารกิจของฉันในวันนี้สินะไลบารุนี่เธอจะไปไหนจ๊ะ ฮะ เออฉันต้องไปเข้าเรียนน่ะไม่ได้นะได้โปรดอย่าเพิ่งไปเลยคือเรากดคุยไม่ได้นะคะแต่ว่าโอ้พระเจ้า นี่คือ รุ่นอ้ว
Are you Okay.
เออขอโทษทีค่ะ พอดีฉันจะมาแอบตามนายน่ะ ฉันอยากรู้ว่าอย่างนายเนี่ยนะ หล่อตรงไหนเนี่ยทำไมถึงทำให้ผู้หญิงทั้งสิบคนเนี่ยมาแย่งกันได้นะ เออ มันก็น่าแปลกอยู่นะคะที่ผู้ชายคนเดียวเนี่ยสามารถทำให้ผู้หญิงทั้งสิบคนเนี่ยชิงแย่งกันเลยนะคะ เอาล่ะเลียวบะ วันนี้เธอก็จะได้รับเป้าหมายนะคะ อุ๊ย ตรงนี้นะคะมีเสื้อผ้าหนึ่งชุดด้วยนะจ๊ะ นี่คงจะเป็นหน้าตาสมาชิกที่อยู่ในชมรมไสยศาสตร์สินะ เอาดีนะ ไม่คุ้นเลยอะ ดูดิ ปอชอบนะ คือปอเองก็แบบไม่ค่อยได้มาเล่นภาคของเรียวบะเนาะ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีความแตกต่างกันแล้วก็แบบไม่เหมือนกันเลยนะ ทุกคนคือแบบชอบนะ เดี๋ยวไว้ปอจะมาเล่นภาคเรียวบะบ่อยๆแล้วกันนะคะ เอ๊ะตอนนี้เหรอ อ่า ฉันเจอเธอแล้ว ว่าแต่เธอกำลังจะเดินไปไหนเหรอคะ เขากำลังวานให้เราเนี่ยเอ่อไปนำถุงเท้ามาให้เขาเนี่ยนะ ทำไมฉันจะต้องเอาถุงเท้ามาให้เธอด้วยล่ะ เจ้าไลบารุ หือ เอ๋ แล้วเราจะไปหาถุงเท้าได้ที่ไหนล่ะคะทุกคน ไหนดูซิ อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย คือแบบว่าไม่ได้เข้ามาเล่นภาคของเรียวบะโคตรนานน่ะ นี่ไงมันจะมีไอเทมนะคะ เป็นถุงเท้าเนาะสีชมพูอะแต่ไม่รู้ว่าจะไปหาจากไหนเนี่ยสิ มีใครพอรู้บ้าง ช่วยด้วย หรือว่าเราจะต้องมาเย็บถุงเท้าให้นางล่ะคะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาจะเอาถุงเท้าไปทำไมนะคะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะอันนี้คืออะไรหรือ ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อเหมือนเราจะเย็บผ้าได้ด้วยนะ อุ๊ย แล้วก็ตรงนี้นะคะมีสมุดเกี่ยวกับการเย็บบิกินี่ด้วยนะ ไหนมาลองดูซิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีหนังสือนะคะที่เกี่ยวกับการสอนเย็บผ้าพันคอด้วยนะคะ เอ้า แล้วถุงเท้าล่ะ คือฉันต้องการที่จะเย็บถุงเท้านะคะ ไหนมาลองดูซิ ปอว่าจะต้องเป็นอันนี้แน่ๆเลยทุกคน ฮะ อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวปอจะมาลองส่ง quest ดูนะคะ อ้าวหวัดดีไลบาลู เอ้าเฮ้ย มันถูกต้องด้วย ก็คือส่ง quest ได้แล้วนะคะทุกคน อ๋อ แบบนี้นี่เอง ว้าย แล้วนางเนี่ยก็คือเปลี่ยนถุงเท้านะคะ เป็นสีชมพูเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ยได้ปุ๊บก็คือใส่ปั๊บเลยนะคะ นี่เราเนี่ยก็เพิ่งรู้เลยว่ามีภารกิจใหม่ๆนะคะ จากภาคเรียวบะเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเธอจะเชื่อใจฉันได้หรือยังนะอ่า เอาดีฮู้เหมือนหล่อนเนี่ยจะเชื่อใจฉันแล้วนะยะแหมแค่ฉันเนี่ยเย็บถุงเท้าสีชมพูให้เธอเนี่ยเธอก็วิ่งมาหาฉันเลยนะยะมันนี่แล้วไลบารูหุยดูนางสิคะใส่ถุงเท้าสีชมพูนะคะคือเป็นสีที่หวานมากๆเลยนะคะหมามะมันนี่แล้ว แล้วก็อย่าหันหลังมาล่ะอือ หน่อยแน่ อุ้ย เรียบร้อยแล้วสมน้ำหน้ามึงอาจจะมาใส่ถุงเท้าสีชมพูโชว์รุ่นพี่สินะจะเสียใจด้วยนะเธอคงจะไม่ได้มีชีวิตที่จะเอาไปโชว์รุ่นพี่หรอกนะยะ <laughs> โดนโดนเลียวบะกำจัดนะคะดูดิแม่ของอายาโนะเนี่ยเวลาหัวเราะนะคะโคตรโรคจิตเลยอะไปค่ะเดี๋ยวปอจะพาเรียวบะนะคะไปเข้าห้องเรียนกันนะคะอุ้ยจะว่าไปแล้วก็เป็นภารกิจที่ค่อนข้างง่ายเลยนะแต่ปอเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจเกี่ยวกับภารกิจของภาคนี้นะคะเดี๋ยวไม่แน่นะคะปออาจจะมาเล่นภาคของเรียวบะตั้งแต่ต้นยันจบเลยก็ได้นะคะอุ๊ยตำรวจมาน่ะ ว้าว เรียวบะก็คือล่อตัวไปนะคะ อุ๊ยตายแล้วตอนนี้คือรุ่นพี่เนี่ยกำลังเศร้ามากๆเลยนะคะ <laughs> สมน้ำหน้า
The sense of loss we feel
อุ๊ย
as a result of this terrible tragedy.
งานศพ ของไลบาลูนะคะ ว้าวบรรยากาศในวันนี้นะคะคือค่อนข้างที่จะหม่นหมองเลยนะคะ อูทุกคนปอว่านะพออัปเดตแล้วเนี่ยมันก็เกิดคอนเทนต์นะคะได้หลายอย่างเลยนะก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะปอจะมาแต่งตัวละครในโรงเรียนนะคะให้กลายมาเป็นตัวละครที่เราเนี่ยต้องการนะคะเอาละค่ะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดติดตามปอไว้ด้วยนะคะที่สำคัญนะคะต้องกดกระดิ่งไว้ด้วยนะวันนี้ปอขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกัน ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน